เขื่อนใต้สุดของประเทศไทยที่อยู่ใจกลางความขัดแย้งแบ่งแยกดินแดนของจังหวัดยะลา มีขนาดใหญ่กินพื้นที่ 3 อำเภอในจังหวัดยะลา เป็นเขื่อนที่ไม่ค่อยมีนักตกปลามาถ่ายทอดบรรยากาศในการตกปลาเพราะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC ช่องเปรี้ยวฟิชชิ่งทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะ ครั้งนี้นะคะ เปรี้ยวพาทุกคนมารับชมบรรยากาศในการตกปลาที่เขื่อนใต้สุดของประเทศไทยเลย และนั่นก็คือเขื่อนบางลางจังหวัดยะลาค่ะแหมแค่ฟังชื่อก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ มาทำไมก่อน <laughs> มีหลายคนถามว่ามาทำไม และเปรี้ยวนะคะ ก็ได้เข้าไปดูหมายไปทำหมายไว้แล้ว อยากจะบอกว่าปลาขึ้นใหญ่มาก แต่ว่ายังไม่ได้ลองตกนะคะ เดี๋ยวเนี้ยแหละ จะให้ทุกคนไปรับชมภาพบรรยากาศในการตกปลาพร้อมๆกันเลย หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะ ที่คนใต้เขาเรียกกันนั่นก็คือทะเลสาบฮาราบาร่าแหมกว่าจะท่องได้ฮาราบาร่า ไปตกปลากันดีกว่า
ตอนนี้ถึงเลยบาตูตะโมมาแล้วก็เดี๋ยวพี่ว่าจะไปสะพานอะไรนะ สะพานจ่ายที่เขาไปถ่ายรูปกันนะ ทุกคนเราอยู่กับไต่มอสเขื่อนบางลาง ก็คือน้องเขาเป็นไต่ตีกระสูบนะแต่ว่าเราติดต่อขอเข้าหาตกปลาหน้าดิน ก็ได้หมายจากน้องเขาน้องเป็นเรือรับส่ง ก็คือที่เนี้ย ปลาใหญ่ แต่ว่าต้องไปหาเอาเพราะว่า ตอเยอะมาก ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เท่าที่ไต่เคยตกมาเป็นไงบ้าง ยาก <laughs> ยากเพราะตอนี่แหละ คือต้องรอน้ำขึ้นนะ
ครับ
ถ้าน้ำขึ้นน่ะยังมีโอกาสได้ลุ้นแต่ว่าตอนนี้น้ำลงก็ไม่เป็นไรไหนๆเราได้มาแล้ว เห็นว่าไต่มอสมีช่อง YouTube ด้วยนะ ชื่ออะไรนะ
Sport Fishing by Moss ครับ
แน่ Sport Fishing by Moss คือใครต้องการที่แบบว่าอยากดูบรรยากาศ ตกปลาเขื่อนบางลางหลักๆเลยเข้าไปดูที่ช่องไต่มอสของเราเนี่ยก็คือเพิ่งจะเริ่มมาลุยไม่รู้จะเป็นยังไง ไปติดตามกันดู โอ้โหหาย
มันต้องไปขอพรแล้วสงสัย
สวัสดีเช้าวันแรกเลยค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลย แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เริ่มเข้าหน้าฝนของภาคใต้และอย่างที่ทุกคน เห็นคลิปแล้วก็รู้ๆกันอยู่นะคะ เมื่อคืน ตอนเช้ามืดฝนตก ตอนนี้เพิ่งหยุดตกไปนะคะ ปกคลุมไปด้วยเมฆเลย ตอนนี้เป็นบรรยากาศสีเทาเลย ปลาโดดดีด้วยนะคะ ตั้งแต่เช้ามาเนี่ย แต่ ยังไม่โดนตัวเบ็ดนะคะ โดดดีแต่ยังไม่โดน เมื่อคืนได้ปลากดมาด้วยนี่ ใหญ่กว่าแขนนี่ก็ประมาณแขนนี่แหละ ได้มาตัวหนึ่ง แต่เปรี้ยวหลับ
ปรากฏเยอะ
เมื่อคืนเปรี้ยวเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ทุกคนแบบง่วงแบบว่าง่วงมากๆอะตั้งแต่ทุ่มครึ่งอะง่วงแบบไม่เอาอะไรเลยอะ บรรยากาศก็ดี หลับ ยาวเลยเป็นเช้าเลยนะคะ เช้ามาเนี้ยที่โดดดีๆเลยจะเป็นยี่สก โดดดี แล้วก็ ปลาบึกปะหรือว่าสวายเรียกว่าอะไรปลาบึก
บึก
ก็เห็นมันโดดในตออะแบบโห น้ำบานเลยอะแต่ไม่น่าใช่สวายน่าจะเป็นปลาบึกนี่แหละเอ้ยไม่น่าใช่ยี่สกน่าจะเป็นปลาบึกนี่แหละทริปนี้อยู่กันยาวๆเลยนะคะ3 วัน มาลุ้นกัน เมื่อคืนตีเบ็ดไว้ไม่กิน
ไม่กิน
อันนี้น้ำก็จะขึ้นเรื่อยๆแหละเพราะว่าฝนตก ใช่ไหม
แต่ปลา เมื่อคืนน่ะ ปลาเล่นน้ำดี วูบวาบวูบวาบ แล้วได้ยินเสียงปลานะ ใครเคยตกสวายจะได้ยินเสียงมันร้องอุ๊บอุ๊บมันอยู่อย่างเงี้ย แต่ไม่กิน ก็คือ กลางคืนตีไว้เผื่อสวายกิน ยี่สกโอกาสน้อย กลางคืนนะ แต่กลางวันเนี่ย ยี่สกโดดบางตัวโดดเป็นคู่เลยปุ้งปัง ตามตามกันเลย แต่ปัญหากลางวันก็คือ มีปลาเล็กตอดเม็ดโฟม
ปลาพวกตะเพียนหางแดงอาจจะเยอะมาก ยิ่งใต้แพนะโอ้โหโคตรเยอะอะ จนเปรี้ยวรู้สึกแบบว่านั่น ปลาบึก เห็นคีบเลย
นะ
ใช่ปะ จนเปรี้ยวรู้สึกว่าอยากเอาเบ็ดอะย่อนใต้แพเลยทุกคนแล้วก็เอามาทำกับข้าวมันเยอะแบบมันเยอะมากๆปลาที่นี่จะมีหลากหลายนะคะมีปลาปักเป้าด้วยไม่สามารถลงเล่นน้ำได้ใช่ปะ ลงไปอาบน้ำไม่ได้
ลงอาบได้เขาก็ลงไป
เอาก็ไต่บอกวันนั้นน่ะบอกว่าระวังโดนปลาปักเป้านะพี่เนื้อยุ่ยเลยนะเขาบอกเนี้ย
มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ไม่รู้อะได้ยินแล้วมันน่ากลัวก็เลยแบบ
จังหวะ
ก็อาบแถวแถวชายฝั่งนี่แหละ แต่น้ำใสน้ำสะอาด บรรยากาศดี ขั้นตอนต่อมาผสมเหยื่อค่ะทุกคนก็เหมือนเดิมค่ะหัวเผือกแต่ว่า เอาเหยื่อเก่ามาใช้นะคะ ตกปลาใหญ่ยี่สกเหยื่อเก่าๆนี่กำลังแบบ ได้ที่เลย เทลงไป ผสมทั้งหมด2ชุดเหมือนเดิม หัวเผือก2ถุง หัวเผือกเปรี้ยวฟิชชิ่ง น้ำซิ่งค่ะ นี่ค่ะทุกคนปลากดเขื่อนบางลาง ตัวเท่าแขนเลยอะ ได้ตัวเดียวเอง แต่เราจะมาทำเมนูแกงส้ม โอ้ มีไข่ด้วย อุตตาไข่แตก เอ้ยทุกคนไข่แตก จองเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้ว มาค่ะทุกคน มาทำกับข้าวเช้ากันเลยนะคะเป็นแกงส้มปลากดใส่ยอดมะพร้าวอ่อน ที่เราไปทำกันมาเมื่อเช้านี้ อันดับแรกก็ตั้งน้ำก่อนค่ะ ตอนต่อมาใส่พริกแกงส้มของภาคใต้นะคะสีสันน่ากินมากใส่ไปเลยและเราจะเพิ่มความนัวด้วยมะขามเปียกนะคะ นี่ ใส่ไปเลย ความเปรี้ยวความนัวใส่ไป แล้วก็ กะปิค่ะขาดไม่ได้เลยอันนี้เมื่อก่อนเปรี้ยวไม่เคยใส่เลยนะแต่พอมาอยู่ภาคใต้ปุ๊บ เขาใส่เราก็ใส่ค่ะนวลนวลแล้วก็ คน แล้วก็ปิดฝาให้เขาเดือดก่อนนะคะค่อยใส่ปลากับหน่อไม้ลงไป โน่นทุกคนตีปุ๊บกินปั๊บเลย โหสุดยอดว่ะ ขอตีมั่ง กับข้าวไม่ทำแล้ว ตอนนี้น้ำเดือดแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะใส่ยอดมะพร้าวอ่อนลงไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ไข่ใส่ไปโลด ปิดฝาก่อนค่ะ โอ้ยเดือดใหญ่เลย ต่อมาเปรี้ยวก็จะปรุงเลยก่อนปรุงก่อนนะคะ ใส่ ผงนัวแล้วก็เกลือ ต่อมาใส่ปลาลงไปค่ะ ปรากฏว่าเป็นปลากดเหลือง มันเหลืองติดมือ ใส่ไป ใส่ไป แล้วก็ปิดฝา เดือดใหญ่เลย มาดูกัน โอ้โห เนื้อปลากดของเรา ดูหัว เนื้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมกินข้าว มากินอาหารเช้ากันก่อนจ้าโมงนะคะ 9 โมงเช้า ได้ปลาตะเพียนหางแดงมา2 ตัว
ตอนกลางวันจะเป็นอาหารแดงกวน
เยอะมาก
เดี๋ยวเราต้
แต่ไซส์สวย
องกำจัดด้วยเบ็ดเล็กก่อน
จะเอามาทำกับข้าว
มาสับเนี่ย
ไม่รู้ทำได้หลายเมนู ไปกินข้าวกันก่อน เป้าเบ็ดต่อ ตัดภาพมาตอนมืดเลยนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 6:30 ค่ะแต่ว่ามืดแล้วมืดตึ๊บเลยแล้วตอนนี้ฝนก็กำลังตกด้วยนะคะที่เนี่ยฝนจะตกทุกเย็นเลยเพราะว่ามันเข้าฤดูหน้าฝนเขาแล้ว จากการคาดการณ์ของวันนี้นะคะตอนกลางวันปลาไม่กินเลยได้แต่ปลาหางแดงตะเพียนหางแดงนะคะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะเอา ตับไก่ตีปลากดเพราะว่าไต่บอกว่าปลากดที่นี่เยอะ แล้วเมื่อคืนน่ะเราได้ปลากดเหลืองมาไซส์เท่านี้ทำกับข้าวไปเรียบร้อยแล้วค่ะทำแกงเหลืองไปแล้ว ก็เดี๋ยวตีไว้เผื่อเขาจะเข้ามากินนะคะก็เอามาทำกับข้าวก่อนเนาะแล้วปลากดอ่ะเป็นปลากดธรรมชาติเนื้ออร่อย แล้วที่เนี่ยเขาไม่ค่อยตกหน้าดินกันด้วยใช่ไหม เราเอาเหยื่อมาอ่อยไว้อาทิตย์หนึ่งเขาก็กิน น่าจะหมดแล้วแหละเหยื่อออยอะ
ปลาตะเพียนหางแดงกินหมดเลย
แต่พอ <laughs> เยอะมาก แล้วก็ เรายังมีเวลาอยู่เฝ้ากันอีก2 วันนะคะ ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะเปลี่ยนสายหน้า ตีสวายด้วย
โอ้สวายเยอะมาก
คือจะลองใช้แบบว่า ชิ่งยาวๆเกี่ยวขนมปังลอยๆดู
แต่ยี่สกก็ขึ้นนะ แต่ขึ้นไกลอ่ะ ขึ้นแบบโดดนี่แบบบุ้มเลยอ่ะ แต่ขึ้นไกล ก็นั่นแหละ เดี๋ยวคืนนี้ตีปลากดก่อน เพราะว่ายี่สกไม่มากินอยู่แล้วค่ะ กลางคืนอ่ะ คิดว่านะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ตกยี่สกกันต่อ เป้าหมายก็คือ ปลายี่สกไซส์10 บวกนะคะ <laughs> ยังมีความหวัง โอเค คืนนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วค่ะ ถ้าปลากดกินก็ค่อยถ่ายปลากดเพราะตอนนี้ได้เวลานอนของเปรี้ยวแล้ว 6:30 <laughs> ก็คืนเปรี้ยวนอน ทุ่มครึ่งค่ะทุกคนเปรี้ยวแบบหลับยาวเลย เรื่องของเรื่องมันไม่มีเน็ตนะคะ <laughs> พอไม่มีเน็ตก็กลายเป็นคนแบบ
ไม่มีเน็ต เดสมอลเล่เลย
นอนตั้งแต่หัวค่ำเลยอะไรเงี้ย เนี่ยตอนนี้ 6:30 แล้ว ง่วงแล้ว ถ้าไม่เห็นเปรี้ยวนั่นก็คือเข้าเต็นท์ไปแล้วค่ะ แล้วฝนตกฟินๆแบบนี้ด้วย โอ้หลับสบาย ไป ไม่มีอะไรแล้วคืนนี้ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืน หลับสบายเลย ไม่ใช่ ปลาไม่กินเลยค่ะ แล้วก็เมื่อคืนไม่ได้ตีปลากดไม่ได้ตีอะไรเลย เนื่องจากว่าฝนตกนะคะ ฝนแซะตลอดเลย ก็เลยเป็นที่มาของขี้เกียจตีเหยื่อเปียก เดี๋ยวไม่บาย เช้ามานี้ก็เลยไล่เปลี่ยนเหยื่อเลยค่ะ เพราะว่าช่วงเช้าๆปลาจะขึ้นดีมากนะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน วันที่2ของทริปนี้ มีแนวโน้มว่าปลาจะกินไหม
ฮะ
มีแนวโน้มว่าปลาจะกินไหม
มันก็ต้องดีกว่าวันแรก เพราะเหยื่อมันลงเยอะกว่า แล้วก็เหยื่อมันเริ่มฟุ้งไปในใต้น้ำ
แต่ที่แน่ๆเราต้องได้ปลาหางแดงเนาะ
เยอะมากตีไปไม้แรก กินเลย
ถ้าใครเป็นสายแบบตกปลาหากับข้าวอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นสายแบบตกปลาหางแดงคือไม่ซีเรียสเรื่องปลาใหญ่อะหมายนี้แนะนำค่ะ เยอะมาก ปลามีหลากหลาย ปลาดุก ปลาช่อน ปลาหางแดง ปลากระสูบ ปลาบึก ปลายี่สก ปลาปักเป้า ปลาอะไรอีกอะ ปลากด ไอ้นี่ก็มี <coughs> นาคตัวนาคอะทุกคนเคยเห็นตัวนาคไหมคะ ถ้ามีโอกาสอะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เมื่อวานอะเขามาเล่นน้ำผ่านหน้าเบ็ดไปแต่ว่า ถ่ายไม่ทันแล้วอยู่ไกลด้วย คือเขาบอกว่าตัวนาคที่เนี่ยเยอะ เปรี้ยวก็ยังไม่เคยเห็นแบบ เป็นจริงเป็นจังแบบว่าตัวเป็นๆในน้ำแบบอย่างนี้สักทีนะยังไม่เคยเห็น กินกาแฟก่อนค่ะ แล้วก็ตัดภาพมาตอนทำกับข้าวเช้าเลยนะคะทุกคน เป็นเช้าที่แบบเปรี้ยวอยากให้เช้ามากๆเลยอยากให้เช้าไวๆเลยเพราะว่าจะมาทำเมนูที่ชอบนะคะนั่นก็คือ ปลาเห็ด แถวบ้านเรียกปลาเห็ดนะคะ ถ้าในเมืองจะเรียกทอดมัน แต่นี้เราเรียกปลาเห็ดเดี๋ยวมาซอยใบมะกรูดก่อน นี่ทุกคนพริกแกงใต้นะนี่ ใส่น้ำมัน ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะฮะ ใส่ไปเลยฮะ เด้งๆฮะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะมาลองชิมนะคะ อร่อย ห่อข้าวสวยร้อนๆหน่อย เป็นทอดมันแบบ เป็นปลาเห็ดแบบบ้านๆแต่มันจะบ้านกว่านี้ถ้า ใส่ไข่ใส่แป้งน้อยกว่านี้ อันนี้จะอารมณ์แบบ กรอบไข่ แต่เปรี้ยวก็ใส่แป้งน้อยนะ เข้าสู่ช่วง กินอีกแล้วค่ะ
เปรี้ยวพากิน
กินอย่างเดียวเลยค่ะ
พามาตกปลาปลาไม่กินก็เลยพากิน
กินก่อน
อันนี้ปลาเห็ด ปลาเห็ดกับปลาร้า
ปลาร้าเบตง
ปลาเห็ด เค็มๆ ปลาร้าหวาน
เขาใส่น้ำตาลด้วย
เข้ากันได้ดี
คั่วกลิ้งปลา
น้ำพริกแมงดาเบตง นี่กระดูกปลาของหมา อันนี้น้องเขา ใส่ข่ายใกล้ตลิ่ง ได้หมอตะกรับเต็มเลย ทุกคน ตื่นแต่เช้ามืดมาหาแทงปลากด
รอด ไม่ใหญ่เลย
ตัวเล็กตัวน้อยมีหมดเลยเนาะ
ใส่ไม่ได้
นู่น
โอ้ไม่แน่น
นู่น
สายตา น่าจะใส่แว่นมาก็ดี ไม่มีอะไรดีๆเลย
แต่เสียดาย ตอนถ่ายไม่ค่อยมีให้แทงแล้ว เดี๋ยวนี้ ผลงานฝนเมื่อคืนนี้ถึงหลักเบ็ดแล้ว ขึ้นเร็วมากน้ำที่เนี่ย แล้วก็นี่เต็นท์เรา โอ้ยจะถึงไหม
ไม่ถึงเราจะกลับแล้ว
ปลายังไม่ได้เลยจะกลับแล้ว
ไปเตรียมกลับค่ะทุกคน ถือว่ายังไม่ได้เป้านะคะ แล้วก็ฝนมาแล้วด้วย ต้องรีบเก็บก่อนฝนจะมา นู่น ถึงฤดูเขาแล้ว ไอหมาตัวนี้มีชื่อว่าชานมไข่มุกนะคะ ไข่มุกก็ไม่ต้องถามว่ามาจากไหนนะ มาจากตัวนี้แหละ
แม่โดนแล้วเดี๋ยวสัญญาณหาย
เมื่อเชือกเรือขาดนะทุกคน ที่สตาร์ทเรือขาด
คือเครื่องดับ พอเครื่องดับปุ๊บสตาร์ท เชือกขาด แล้วตอนนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณด้วยตรงนี้มี
สัญญาณจะหายาก
ภาวนาให้แม่รับก่อนสัญญาณจะหาย
ก่อนฝนจะมา ที่ลุ้นมากกว่าตอนนั้นคือสัญญาณมันหายไงทุกคน เนี่ยต้องพ้นเกาะลูกนี้ไปถึงจะมีสัญญาณ เพราะในเนี้ยสัญญาณไม่มี
ถ้าเราโดรนบินไปตรงบ้านน่ะ
ลากหน่อยฮะ
ตามเลยแล้วก็ได้เห็นเลย
ก็ ต้องยัง
ถือว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ได้ผ่านไปด้วยดีนะคะ ทุกคนแอบลุ้นฝนจะตกแย่ เพราะว่ารีบออกมาจากอ่างช่วงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามไปเนี่ยฝนจะตกทุกวันเลยนะคะ บอกเลยว่าถ้ามีโอกาสเปรี้ยวจะกลับมาที่นี่อีกแน่นอนค่ะทุกคนเดี๋ยวรอน้ำขึ้นน้ำนิ่งกว่านี้นะคะ แล้วจะกลับมาใหม่